เรื่องราวของโลล่ากับอดอลโฟ คู่รักสามีภรรยาที่เพิ่งแท้งลูกไป และตัดสินใจรับเลี้ยงเด็กแฝดเคร่งศาสนามาเป็นลูกบุญธรรม เรื่องราวของหนังเนี่ยจะเป็นอย่างไรตามไปรับชมกันเลยค่ะ หนังเปิดเรื่องมาที่อดอลโฟ ซึ่งเขาเนี่ยมีอาชีพเป็นกัปตัน แล้วก็โลล่าทั้งคู่กำลังเข้าพิธีวิวาห์กันอย่างชื่นมื่นในโบสถ์โลล่าเนี่ยกำลังใส่ขาเทียมของเธอ โดยในท้องของโลล่านั้นก็มีลูกแฝดของเธออยู่ด้วยอดอลโฟก็ถึงขั้นตั้งชื่อลูกไว้รอว่าลูอิสกับมาตา แต่ตอนที่บ่าวสาวนั้นเดินออกมาจากโบสถ์ทุกคนที่กำลังโปรยดอกไม้ อยู่ๆทุกคนก็เงียบลงพร้อมกันเพราะได้มองเห็นกระโปรงของโลล่าเนี่ยมีเลือดซึมออกมา สุดท้ายแล้วลูกของเขาเนี่ยก็ต้องจากพวกเขาไป เพราะภายในของโลล่านั้นได้รับความเสียหายร้ายแรง หมอแจ้งว่าเธอคงมีลูกอีกไม่ได้ แล้วโลล่านั้นก็เสียใจมาก เธอไม่เข้าใจว่าทำไมเธอถึงโชคร้ายแบบนี้ เวลาผ่านไปถึง 6 เดือน แต่โลล่าเนี่ยก็ยังทำใจเรื่องที่เธอแท้งลูกไม่ได้ ถึงขนาดต้องย้ายออกไปจากหมู่บ้านที่อยู่ในตอนนี้ แม้อดอลโฟจะลองเสนอให้เธอเนี่ยไปรับเด็กกำพร้ามาจากสำนักแม่ชีใกล้ๆมาเลี้ยง แต่โลล่าก็ไม่เอาด้วย อดอลโฟก็ต้องออกไปทำงาน ก็เลยบอกโลล่าว่าเขาอยู่กับเธอแบบที่เธอเป็นอย่างนี้ต่อไปไม่ไหวแล้ว โลล่าเธออยู่บ้านคนเดียว กับกูกีหมาของเขา แล้วก็เปิดการ์ตูนดูไปร้องไห้ไปจนต้องกดปิดทีวี ในที่สุดทั้งคู่ก็ตัดสินใจไปที่สำนักแม่ชีเพื่อจะรับเด็กมาเลี้ยง ตัวโลล่าเองก็โตมาในสำนักชีนี้เหมือนกัน ระหว่างที่แม่ชีกับอดอลโฟเนี่ยเดินคุยกันไปเรื่อยๆ โลล่าที่เดินตามหลังมาก็ได้ยินเสียงออร์แกนที่ทำให้เธอเนี่ยต้องเดินตามเสียงนั้นไป แม่ชีก็เลยเรียกทินกับทีน่าเด็กแฝดวัย7 ขวบที่เป็นคนเล่นเพลงนี้ลงมา ทินกับทีน่าถูกทิ้งไว้หน้าสำนักแม่ชีตอนอายุได้แค่ไม่กี่สัปดาห์ และเป็นเด็กพิเศษที่ถูกตั้งชื่อตามนักบุญ โลล่าเลือกที่จะรับเด็กทั้งคู่มาเลี้ยง แม้ว่าอดอลโฟเนี่ยจะบอกว่าพวกเขาเนี่ยโตเกินไป และเขาก็รู้สึกแปลกๆด้วย แต่ก็ต้องยอมให้ภรรยาเนี่ยรับทั้งคู่มาเลี้ยง ระหว่างทางกลับบ้านค่ะทินกับทีน่าดูจะศรัทธาในพระเจ้าอย่างมาก ขนาดร้องเพลงยังเป็นเพลงสรรเสริญพระเจ้าเลย จนทำให้โลล่ากับอดอลโฟเนี่ยหัวเราะออกมา พอถึงบ้านกูกีก็เห่าใส่เด็กทั้งสองคนอย่างบ้าคลั่ง ทั้งที่ปกติแล้วเนี่ยมันเป็นหมาใจดี ยังไม่ทันจะเข้าไปในบ้าน ทินกับทีน่าก็ถามอดอลโฟว่าถ้าเดินไปสำนักชีนะไกลไหม อดอลโฟก็เลยตอบไปว่าเดินเลาะป่าไปประมาณ 6 กิโล แล้วเขาเนี่ยก็อดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมเด็กๆถึงถามแบบนี้ แต่ก็พาเด็กๆเข้าไปในบ้าน ทินกับทีน่ารีบวิ่งไปดูข้างบน แต่กลับทำให้โลล่าเนี่ยไม่ค่อยพอใจ เพราะพวกเขาเข้าไปเล่นในห้องทารกที่เธอจัดเตรียมไว้ให้กับลูกของเธอที่ตายไป พอถึงเวลาอาหารค่ำทั้งคู่ก็มอบมงกุฎของพระคริสต์และก็ลูกประคำศักดิ์สิทธิ์ให้กับพ่อแม่ใหม่ เพื่อเป็นการขอบคุณที่พวกเขารับมาเลี้ยง และทั้งสองก็ไม่ยอมกินข้าว ถ้าหากไม่ได้สวดอธิษฐานก่อน โลล่าพาเด็กๆเข้านอน เธอเห็นว่าในกระเป๋าเนี่ยมีไม้กางเขนหลายอัน เด็กแฝดบอกว่าที่เอามาเนี่ยก็เพื่อไม่ให้ถูกลงทัณฑ์ในการที่เข้ามาในบ้านหลังนี้ ในคืนนั้นโลล่าก็ถอดลูกประคำออก แล้วก็เก็บไว้ในลิ้นชักข้างเตียง ก่อนจะเข้านอนไป เช้าวันต่อมาค่ะโลล่าตื่นขึ้นมาเพราะว่าทินกับทีน่าเนี่ยยิงหนังสติ๊กใส่หน้าต่างทินกับทีน่าเห็นโลล่าที่สวดอธิษฐานก่อนจะกินข้าวเช้าก็เลยแสดงวิธีที่จะทำให้เธอเนี่ยเห็นพระเจ้าให้เธอดูโดยให้โลล่าสัญญาว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตามห้ามเธอลุกจากเก้าอี้เด็ดขาดแล้วทีน่าก็เอาถุงกระดาษคลุมหัวจนโลล่าเนี่ยตกใจมากแต่ทีน่าก็ไม่ยอมให้เธอลุกออกมาทินชี้ไปด้านหลังของโลล่าแล้วทีน่าก็เอาถุงออกเธอบอกว่าถ้าหากมีความเชื่อก็จะได้ทุกอย่างที่อธิษฐานและจากนั้นเด็กๆก็เริ่มปาซอสใส่กันทำให้โดนโลล่าจนเธอลุกขึ้นมาแล้วก็เล่นด้วยกันที่โรงเรียนทินกับทีน่าได้เข้าเรียนเป็นวันแรกในชั้นเรียนของครูฮูเลียนแต่ด้วยความที่ทั้งสองคนเนี่ยผิวขาวแล้วก็มีผมสีทองไม่เหมือนกับชาวสเปนทำให้ถูกเพื่อนๆน่ะล้อว่าเป็นลูกครึ่งแดคูล่าจนเด็กแฝดต้องเอามาถามกับโลล่าพอรู้สึกว่าตัวเองน่ะไม่เหมือนคนอื่นโลล่าก็เลยเปิดขาของเธอให้กับเด็กๆดูเพื่อให้รู้ว่าพวกเขาเนี่ยไม่ได้แปลกแยกอยู่คนเดียวคืนนั้นโลล่าก็สังเกตเห็นว่ามีไม้กางเขนแขวนอยู่ที่ประตูห้องทุกห้องในบ้านอดอลโฟพยายามจะบอกให้เธอเนี่ยเข้าใจเพราะเด็กๆเนี่ยโตมาในสำนักแม่ชีต่อมาโลล่าก็ไปข้างบนแล้วก็เห็นว่าเด็กๆเนี่ยยังไม่นอนแล้วก็ขอให้เธอมาเล่นทูตสวรรค์ด้วยกันโดยโลล่าต้องหลับตาและเด็กๆจะพูดคำสอนในคัมภีร์พอทั้งคู่พูดจบโลล่าก็นับถึง3แล้วก็ลืมตาก่อนที่เด็กทั้งคู่นั้นจะเริ่มเอาหมอนตีโลล่าเพื่อจะไล่ซาตานโลล่าเองก็ใช้หมอนตีเด็กๆคืนอย่างสนุกสนานแต่แล้วอยู่ๆเด็กๆก็ปิดไฟพร้อมกับเอาปลอกหมอนคลุมหัวโลล่าจนเธอหายใจไม่ออกอยู่สักพักหนึ่งแล้วอดอลโฟก็ขึ้นมาเด็กทั้งคู่เลยบอกว่าโลล่าได้เห็นพระเจ้าแล้วอดอลโฟให้ทินกับทีน่าขอโทษโลล่าทั้งคู่ขอให้เธอน่ะทำโทษพวกเขาแต่โลล่าก็เห็นว่าพวกเขาน่ะยังเด็กก็เลยไม่ได้ทำอะไรแล้วตอนนั้นกูกิก็เห่าเด็กแฝดไม่หยุดก่อนที่มันเนี่ยจะแว้งมากัดแขนของโลล่าวันต่อมาที่โรงเรียนทินกับทีน่าก็ถูกเพื่อนๆที่โรงเรียนแกล้งอีกแล้วเขาโดนผลักชิงช้าที่พวกเขาเนี่ยนั่งอยู่ขึ้นไปจนสูงจนทำให้ทินนั้นกลัวมากคืนนั้นอดอลโฟกับโลล่าก็ปล่อยให้ทินกับทีน่าดูหนังส่วนพวกเขาจะขึ้นไปนอนก่อนขณะที่อดอลโฟกับโลล่ากำลังมีอะไรกันทินกับทีน่าก็เข้ามาแอบขโมยยานอนหลับไปและก็ใส่หน้ากากพร้อมกับหยอดยานอนหลับนั้นใส่ให้กับกูกีกินพอมันหลับไปแล้วทั้งคู่ก็ลากมันเข้าไปในบ้านแล้วก็ใช้มีดแทงกูกีพอเช้ามาโลล่าก็ต้องตกใจมากที่เห็นทินกับทีน่าเนี่ยมายืนอยู่ปลายเตียงเนื้อตัวของทั้งสองก็เป็นสีแดงเหมือนเลือดแต่เธอแค่คิดว่าเด็กๆเนี่ยคงจะเอาแยมมาเล่นกันอีกแล้วแต่อดอลโฟก็บอกว่านั่นไม่ใช่แยมเด็กทั้งสองก็บอกทั้งคู่ว่ามันไม่ยอมตื่นขึ้นมาเลยพอลงมาข้างล่างก็ต้องช็อกกับภาพที่เห็นโลล่าลงไปนอนกอดกูกีที่มีแผลยาวบนท้องด้วยความเสียใจก่อนที่อดอลโฟจะจัดการฝังมันไว้อย่างดีโลล่าเริ่มกังวลแล้วก็กลัวเด็กๆจะลุกขึ้นมาฆ่าเธอเพื่อจะชำระล้างแต่อดอลโฟเนี่ยก็พยายามบอกเธอว่าไม่ต้องคิดมากเด็กๆเพียงแค่มองทุกอย่างด้วยความไร้เดียงสาเท่านั้นแล้วคืนนั้นค่ะโลล่าก็ตกใจอีกรอบเพราะทินกับทีน่าเนี่ยเอาส้อมแหลมๆมาแทงขาของตัวเองเพื่อที่จะสำนึกบาปจนเป็นแผลที่น่ากลัวทำให้โลล่าเนี่ยต้องสั่งสอนไม่ให้ทั้งคู่นั้นทำตามในพระคัมภีร์เพราะในนั้นมันเป็นแค่เรื่องแต่งเด็กทั้งสองคนก็ยังคงเชื่อในพระเจ้าว่าพระเจ้าน่ะมีอยู่จริงและแล้ววันคริสต์มาสก็มาถึงอดอลโฟ ก็ให้ของขวัญแก่เด็กๆ เป็นจานแล้วก็เทปการแสดงกายกรรมควงจาน ซึ่งเด็กๆเนี่ยก็ดีใจมาก โลล่ากำลังจะเอากาแฟมาเสิร์ฟ แต่อยู่ๆเธอก็เป็นลมไปซะงั้น จนอดอลโฟเนี่ยต้องรีบพาเธอไปที่โรงพยาบาล ปรากฏว่าโลล่ากำลังตั้งท้อง ราวกับปาฏิหาริย์ต่อมาทินกับทีน่าเนี่ยก็ได้ควงจานให้กับโลล่าที่ท้องเริ่มใหญ่ได้ดู ทินบอกว่าเขาอธิษฐานแม่ถึงได้มีน้องไง แต่โลล่าเนี่ยก็ยังไม่เชื่อในปาฏิหาริย์หรือว่าพระเจ้า ที่พิธีศีลมหาสนิทในโบสถ์เบเลโตเพื่อนของเขาเนี่ยได้พูดหมิ่นพระเจ้าต่อหน้าทินและก็ทีน่าโลล่าที่อยู่ในโบสถ์ก็สังเกตว่าเด็กๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในนี้ ทั้งคู่เนี่ยเป็นคนเล่นออร์แกนอยู่ที่ชั้นบนทำให้โลล่าโล่งใจ ขณะที่เด็กทั้งสองคนกำลังรับขนมปังแทนกายของพระเจ้าไปกิน เบเลโตก็เข้ามาพร้อมกับสภาพที่มีแต่เลือด แล้วก็เป็นลมลงในโบสถ์ฉากตัดมาที่บ้านทินกับทีน่าไม่ได้สารภาพตรงๆว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนทำเบเลโตแบบนั้น และบอกว่าจะสวดภาวนาให้กับเขา ต่อมาโลล่าก็ได้รับสายจากแม่ของเบเลโตว่าอาการของเบเลโตนั้นโคม่าแล้วก็แย่มากๆ แม้ตำรวจจะบอกว่าเขาลื่นล้มแล้วก็ตกหน้าผาไปเอง แต่แม่ของเขากลับรู้สึกว่าเรื่องนั้นไม่น่าจะเป็นความจริง เพราะเธอก็รู้ดีว่าเบเลโตเนี่ยชอบรังแกลูกของโลล่า แต่วันนั้นก็มีเด็กในขบวนเนี่ยบอกว่าเห็นเบเลโตอยู่กับทินแล้วก็ทีน่า เธอก็เลยโทรมาหาเพราะรู้สึกแย่ที่ลูกเนี่ยกำลังจะตาย ต่อมาโลล่าก็ไปหาแม่ชีที่สำนักชี เพื่อถามว่าทินกับทีน่าเนี่ยเคยมีปัญหากับเด็กคนอื่นหรือเปล่า หรืออาจจะมีพฤติกรรมการตีความพระคัมภีร์ผิดไป แต่แม่ชีก็ยืนยันว่าพวกเขาเป็นเด็กดีแล้วก็บริสุทธิ์ ก่อนจะบอกกับโลล่าว่าพระเจ้าเนี่ยอยู่ในใจเธอเสมอ เพียงแค่ตอนนี้เธอหลงทางในความมืด และต้องค้นหาต่อไปเพื่อจะได้เจอกับแสงสว่าง คืนนั้นโลล่านอนไม่หลับ เธอลุกขึ้นไปหยิบคัมภีร์ที่อยู่ข้างเตียงของเด็กๆมาดู แล้วก็เห็นภาพที่เด็กๆนะวาด มันพับซ่อนไว้ในนั้น มีภาพที่พวกเขาเนี่ยฆ่ากูกี และภาพยิงหนังสติ๊กใส่เบลิโตทำให้โลล่าร้องไห้ออกมาอย่างเงียบ โดยที่ไม่รู้เลยว่าทีน่าเนี่ยไม่ได้หลับอยู่ โลล่าเจออดอลโฟกลับมาจากการบิน เพื่อจะบอกว่าทินกับทีน่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องของเบลิโต และเธอก็คิดว่าควรจะแจ้งตำรวจ แต่อดอลโฟกลับเห็นว่าเธอไร้สาระแล้วก็ขึ้นไปนอน วันต่อมาเด็กทั้งสองก็พบว่าพระคัมภีร์แล้วก็ไม้กางเขนในบ้านนะหายไปหมดเลย เพราะโลล่าเนี่ยเก็บทุกอย่างลงในหีบแล้วก็ล็อกไว้ แล้วก็สั่งห้ามทั้งคู่เนี่ยไม่ให้พูดถึงเรื่องศาสนาอีก ต่อมาโลล่าก็ตื่นขึ้นมาจากฝันร้าย เธอเดินไปหาอดอลโฟที่กำลังเล่นกับทินและทีน่าอย่างสนุกสนาน ทั้ง3คนหยุดเล่นแล้วก็ต้องดูตกใจ เมื่อเห็นผมของโลล่าร่วงเยอะมาก จนเธอต้องตัดผมตัวเองทิ้งจนสั้น แม้อดอลโฟน่ะจะบอกว่าเป็นเพราะฮอร์โมนของคนท้องแล้วก็ความเครียด แต่โลล่ากลับบอกว่าเป็นเพราะว่าฝีมือของเด็กๆที่ลงโทษเธอต่างหาก จากนั้นโลล่าได้โทรหาแม่ของเบเลโตแล้วก็พบว่าเบเลโตน่ะตายไปตั้งแต่ 3 วันก่อนแล้ว คืนนี้โลล่าก็เลยขอให้อดอลโฟเนี่ยไม่ไปทำงานได้ไหม เพราะไม่อยากถูกทิ้งให้อยู่กับตินแล้วก็ทีน่าตามลำพัง แต่เขาเองเนี่ยก็โดดงานไม่ได้ ส่วนทินกับทีน่าก็บอกว่าโลล่าเนี่ยไม่คุยกับพวกเธอเหมือนเดิม เขาก็เลยบอกกับเด็กๆว่าคนท้องเนี่ยแค่เหนื่อยง่าย และต้องการพักผ่อนเท่านั้น พอเช้ามาโลล่าก็พบว่าตัวเองเนี่ยถูกมัดแขนทั้งสองข้างเข้ากับหัวเตียง ทินยืนหันหลังให้เธออยู่ปลายเตียง ส่วนทีน่าก็ยกถาดอาหารเข้ามาให้ พร้อมกับที่ทินเนี่ยเอาขาเทียมของเธอออกไป ทีน่าบังคับให้เธอดื่มนม แต่โลล่าก็ปิดปากแน่น ทินก็เลยเอาเข็มฉีดยามาสูบนมเพื่อจะปักเข้าท้อง แล้วก็ป้อนนมให้กับน้องด้วย แต่โลล่ากลับดิ้นจนมือเธอหลุดออกมาได้ เธอเดินขาเดียวลงมาที่ตู้เย็น เพราะคิดว่ามียาพิษอยู่ พอทีน่าส่งเสียงเรียกเธอ เธอก็คว้ามีดมาถือไว้ ก่อนจะพบว่าอดอลโฟนั้นยืนอยู่กับเด็กๆ พร้อมกับช่อดอกไม้ และทีน่าก็บอกว่ามันเป็นแค่นมใส่น้ำตาลเท่านั้น และตอนนั้นเองโลล่าที่กำลังสติแตก เธอก็น้ำคร่ำแตก พร้อมกับที่เธอเนี่ยได้คลอดลูกชายที่แสนจะน่ารักออกมา โดยโลล่าให้ทินกับทีน่าดูน้องชาย แม้จะไม่ค่อยเต็มใจก็ตาม และทุกคนก็เห็นตรงกันว่าควรให้เด็กน้อยเข้าพิธีศีลจุ่ม แล้วก็หัวเราะพร้อมกัน จนโลล่าเองก็หัวเราะตามไปด้วย ต่อมาโลล่าที่กำลังทำไข่เจียว แต่ในตู้เย็นเนี่ยก็ไม่มีไข่อยู่เลย จนเธอต้องออกไปที่เล้าไก่ เพื่อจะเก็บไข่มาทอด ส่วนทินกับทีน่าก็ตะโกนบอกกับอดอลโฟไปว่ากำลังทำพิธี แต่ว่าเขาเนี่ยนั่งหันหลังให้กับสระว่ายน้ำแล้วก็ดูบอลอยู่ ก็เลยบอกให้เด็กๆนะเงียบ แล้วทั้งสองคนก็เลยวิ่งเข้าไปในบ้านกันอีก ต่อมาทั้งคู่ก็ไปทุบกุญแจหีบ เพื่อจะหยิบเอาพระคัมภีร์ออกมา แล้วทีน่าก็ไปอุ้มน้องชายออกมานอกบ้าน พร้อมกับไปนั่งที่ริมสระแล้วค่อยๆ จุ่มน้องไปที่สระว่ายน้ำเกือบทั้งตัว ตอนนั้นโลล่าก็เดินกลับมา เธอรีบไปดึงตัวลูกชายขึ้นมา โลล่าก็เลยหันไปตบหน้าทินกับทีน่า แล้วก็ต่อว่าอดอลโฟที่มัวแต่นั่งดูบอลทำให้เขาโมโหมาก พร้อมกับเผาคัมภีร์ทิ้ง แล้วก็บอกว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่ลูกของเขา จากนั้นทินกับทีน่าก็ถูกส่งกลับมายังสำนักชี เวลาผ่านไปจนลูกชายของโลล่าอายุครบ1 ขวบ อดอลโฟกับโลล่าก็พาลูกชายมาฉลองกันที่ร้านอาหาร โลล่าก็ยังคงคิดมากถึงเรื่องเด็กแฝดอยู่ เธอคิดว่าตัวเองน่ะเป็นแม่ที่แย่มาก แต่อดอลโฟก็บอกให้เธอนั้นมองไปที่อนาคต ซึ่งตอนนี้มีลูกชายของพวกเขาอยู่เท่านั้นก็พอแล้ว และนั่นอาจทำให้พวกเขาเนี่ยมีความสุขได้ ตัดฉากมาที่สำนักชีค่ะ แม่ชีเนี่ยกำลังนำเด็กๆสวดมนต์ก่อนนอน ก่อนที่ไฟจะถูกดับลง เหลือเพียงแม่ชีคนหนึ่งที่นั่งเฝ้าเด็กๆนอนเท่านั้น เวลาเดียวกันโลล่าก็บอกกับอดอลโฟว่าเธอจะหางานทำและตอนนั้นลูกชายของเธอก็ร้องไห้ขึ้นมา แต่โลล่าก็ไม่ยอมอุ้มเขาขึ้น และสุดท้ายเธอก็ต้องอุ้มให้เด็กน้อยเงียบ ระหว่างทางกลับบ้านอดอลโฟก็ขับรถเร็วมากจนเกือบจะชนกวางที่เดินข้ามถนน ดีที่ว่าเขาเบรกทัน คืนนั้นเองโลล่าก็กล่อมลูกน้อยนอน แล้วก็หลับไป ก่อนที่เธอจะได้ยินเสียงดังมาจากข้างล่าง ประตูบ้านเนี่ยไม่ได้ปิด แล้วฝนก็กำลังตก ประตูก็เลยถูกลมตีกลับ โลล่าก็เลยปิดประตู แล้วก็บอกกับอดอลโฟว่าเขาน่ะลืมปิดประตู แต่เขาก็ยืนยันว่าเขาปิดแล้ว โลล่าก็นั่งลงข้างเขาหน้าทีวี แล้วก็ถอดแหวนแต่งงานออก อดอลโฟคิดว่าเขาน่ะเป็นพ่อที่ไม่ดี ก็เลยบอกเธอว่าเขาจะเปลี่ยนตัวเองให้ได้ แล้วก็เดินไปซ่อมเสาอากาศ โลล่าก็เลยสวมแหวนกลับเข้าไปเหมือนเดิม ต่อมาเสียงร้องไห้ของลูกชายก็ดังขึ้น โลล่ากำลังจะขึ้นไปดู แต่จู่ๆเสียงนั้นก็หยุด เธอก็เลยเดินกลับลงมา เสียงร้องไห้ก็เงียบลงพร้อมกับทีวีที่กลับมาติดอีกครั้ง แต่อยู่ๆไฟในบ้านเนี่ยก็กระพริบพร้อมกันแล้ว ก็มีเสียงเพลงกายกรรมควงจานดังขึ้น โลล่าก็เลยรีบเดินลงไปปิดวิทยุ ทันใดนั้นเองไฟทั้งบ้านเนี่ยก็ดับลง โลล่าถือไฟฉายออกไปดูนอกบ้าน แล้วก็ได้ยินเสียงร้องของอดอลโฟ พอมองขึ้นไปบนหลังคาก็เห็นเขาเนี่ยกำลังถูกไฟไหม้ มีไฟลามติดทั่วทั้งตัวเขาก่อนจะร่วงลงมา แต่อดอลโฟก็เดินเข้ามาในบ้านจนไฟไหม้ไปทั่วบ้าน แล้วก็ลุกโหมหนักมากขึ้น จนช่วยเขาไม่ได้ เธอรีบขึ้นไปหาลูกชาย แต่ลูกน้อยเนี่ยก็ไม่อยู่ในเปลแล้ว เธอตามหาลูกชายไปทั่วทุกห้อง ไฟก็เริ่มลามไปทั่วบ้าน เธอเริ่มร้องไห้ด้วยความสติแตก แล้วตอนนั้นเธอก็มองขึ้นไปเห็นรอยไม้กางเขนที่เคยติดเหนือกำแพง โลล่าใช้ผ้าคลุมหัวตัวเองไว้ ในที่สุดเธอก็ได้ยินเสียงร้องของลูกชาย โลล่าเดินฝ่าควันไฟไปเจอกับลูกน้อยที่ถูกวางอยู่ที่พื้น ข้างในห้องเดิมของเด็กแฝด เธอพาลูกเดินขยโยกเขยกออกมาจากบ้านได้สำเร็จ แล้วก็ล้มหมดสติลง โดยที่ลูกน้อยเนี่ยยังคงอยู่ในอ้อมกอดของเธอ ต่อมาแม่ชีก็มาเยี่ยมโลล่าที่โรงพยาบาล แม่ชีนะรู้มาจากตำรวจว่าอดอลโฟถูกฟ้าผ่า แต่ลูกของเธอน่ะปลอดภัยดี โลล่าถามถึงทินกับทีน่าพอคิดว่าพวกเขาอยู่ที่บ้านของเธอเมื่อคืน แต่แม่ชีก็ยืนยันว่าเด็กทั้งสองคนนั้นนอนอยู่ที่สำนักชีทั้งคืน โลล่าก็ร้องไห้ออกมาด้วยความดีใจที่เด็กทั้งสองคนเนี่ยบริสุทธิ์ ในงานศพของอดอลโฟ ทินกับทีน่าก็มายืนอยู่กับโลล่าแล้วก็เรียกเธอว่าแม่อีกครั้ง คราวนี้โลล่าให้ทีน่าเนี่ยส่งลูกประคำให้กับเธอ แล้วก็พูดว่าอาเมน ด้วยความตั้งใจ แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างคะกับหนังเรื่องนี้คู่แฝดนรกส่งมาเกิด ก็นับว่าเป็นความโชคร้ายของครอบครัวนี้นะคะ ที่ได้มาเจอกับเด็กแฝดคู่นี้ หากเพื่อนๆชื่นชอบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ